สมัยก่อนจะชอบแคร์ว่าคนนั้นคนนี้จะคิดกับเรายังไง หรือว่าแกต้องชอบฉันสิทำไมแกถึงไม่ชอบฉันทำอะไรให้แก
อ่า
ไม่จำเป็น it's okay ถ้าเขาไม่ชอบเรา it's okay
เอ้ยจริง
พี่เป็นสายปาร์ตี้แล้วเป็นคนกินเหล้าจัดเขาก็พูดกับเราว่าเอาจริง ๆ นะเขาอะกลัวกลัวชีวิตเรา เขารู้สึกว่าชีวิตเราที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันน่ากลัวนะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้นะคะ มีแขกรับเชิญที่ไม่เคยเห็นหน้าในช่องมาก่อน พี่ปา Tantansdiary ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ปาแนะนำตัวสำหรับคนที่แบบไม่เคยเห็นกันมาก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ปลา Tantansdiary นะคะ จริงๆ ทุกช่องติดตามพี่ชื่อ Tantansdiary หมดเลย เพราะว่ามันเป็นไดอารี่ของพี่เอง เออ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เนาะก็
ค่ะ
คอนเทนต์ beauty lifestyle สุขภาพใดๆ Big Sis Advice
ใช่
เห็นไหม FC ปะคือเปเวอร์
ใช่ FC
เออก็คือจริงๆอ่ะติดตามพี่ปามาสักพักหนึ่งแล้วเราก็เคยแบบเจอกันตามอีเวนต์เนาะแต่จริงๆอ่ะไม่เคยคุยกันลึกๆ แต่มีหนึ่ง topic อะที่อยู่ในใจที่แบบเอ้ยหา guest ที่จะมาคุยเรื่อง topic นี้มานานก็คือการแบบ aging gracefully หรือว่าเข้าใกล้สู่วัย 40 มากขึ้นแล้วอ่ะเราเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองยังไงบ้างเหมือนช่วงหลังๆอ่ะเห็นพี่ปาทำคอนเทนต์เรื่องสุขภาพเยอะอยากให้พี่ปาแชร์หน่อยว่าแบบตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วแล้วก็ชีวิตตอนนี้มันแตกต่างไปจากช่วงก่อนหน้านี้ยังไงบ้าง
จริง อือฮึ ก็พี่นะคะ ปีนี้ก็ 38 แล้วเนาะมันใกล้เข้าเลข
อืม
4 ขึ้นมาทุกทีทุกที
อืม
จริง ๆ เอาจริง ๆ นะ ตอนแรกกลัว
อืม
คือตั้งแต่พอมันเลย 35 ไปปุ๊บอะมันจะรู้สึกกลัวหวาดกลัวกับการที่เราเข้าสู่ช่วงปลายของอายุ 30 แล้วเนาะ
อ่าอ่า
แล้วเราก็รู้สึกวิตกจริตจริงๆเหรอวะเราจะ 40 จริงๆเหรอวะแล้วเราก็มีอีกหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าถ้าเราแก่แล้วเราจะไม่ได้ทำ
อืม อืมจริงๆมันว่ามันเป็นเรื่องปกติมากตอนเรา20ปลายเราก็กลัวจะ 30พอเราเริ่มจะเข้าสู่30ปลายเราก็กลัวจะ40
ใช่ โอ้แต่พี่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าเราอยู่กับความกลัวความกลัวไม่ได้ช่วยอะไรไง
อืมจริงเราเตรียมตัวดีกว่า
เราต้องเตรียมตัวคือกลัวไปก็เท่านั้นเพราะ eventually เราก็ต้อง
เราต้องถึงอยู่ด
aging อยู่ดีเพราะมันคือธรรมชาติอะเนาะ
ี เออ
พี่ก็เลยมานั่งคิดว่าเออโอเค
และ
งั้นเราขอ aging gracefully ดีกว่า
อืมอืม
ก็คือเราต้องแบบ embrace กับอายุของเรา
อ่าอยากรู้ว่าพี่ปาแบบตอนแรกกลัวเนาะแล้วเราจัดการความกลัวนั้นยังไงตอนนี้เรายังกลัวอยู่ไหมหรือว่าเราแบบเหมือนเราปรับ mindset ตัวเองยังไงบ้าง
ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว เอาจริง ๆ ธรรมะช่วยพี่ได้เยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราเรียนรู้เรื่องคนเราอ่ะ มันต้องเกิดแก่เจ็บตาย มันต้องมีแก่อยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะ
เรื่องธรรมชาติ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เราควบคุมไม่ได้ เราจะไปนั่งกลัวอยู่ มันก็เท่านั้น มันมีแต่แก่ขึ้นแก่ขึ้นไปกับความกลัว พี่ก็เลยเอามาเปลี่ยน mindset ใหม่ เราจะทำยังไงให้เราแก่อย่างมีคุณภาพ
อืม
เราจะทำอะไรยังไงให้เรายังแข็งแรงอยู่
จริง
เออ เราก็เลยมาโฟกัสเรื่องสุขภาพมากขึ้น
อืม แล้วอย่างเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยพี่ปาหันมาดูแลตัวเองยังไงบ้างเรื่อง self-care เรื่องการออกกำลังกายการกินการนอนอย่างเงี้ยมีอะไรที่ต่างไปจากวัยช่วงแบบ20-30ไหม
เอาจริงๆนะช่วง 20-30 พี่ว่ามันเป็นการดูแลแบบผิวเผิน
อืม
เป็นการดูแลแบบประโคม เป็นการดูแลแบบ
ไม่เอาให้รอดไปวันๆดีกว่า
เอาให้รอดไปวันๆสกินแคร์ตัวไหนเขาว่าดีก็ซื้อตาม makeup ตัวไหนที่ว่าอันนี้ก็ซื้อตามแต่เรา ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องที่มันเป็น core ของมันจริงๆ core ของมันก็คือเรื่องสุขภาพ
อืม
เรื่อง system ระบบข้างในของเรา
อืมอืม
พอเริ่มแบบ 30 up อะเนาะ
อืม
ที่โชคดีหน่อยเพราะว่าเริ่ม 30 up ก็เริ่มกลับมาดูแลตัวเองแบบจริงจังก็คือทั้งเรื่องกิน เวลาเราจะเอาอะไรเข้าอ่ะเราจะดูเลยว่าอันเนี้ยมันให้ประโยชน์กับเรายังไง
อืมดูเรื่องสารอาหาร
ดูเรื่องสารอาหารดูเรื่องโทษของอาหาร
อืม อืมอืม
พวกอาหารสำเร็จรูปพวกสมัยก่อนอะชอบ
จังฟู้ดทอดหวานใด
ใช่ ชอบแบบพวกไส้กรอกแดงไส้กรอก
ๆจริง
เขาเรียกไส้กรอกจูมา
เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวด้วยกันมาก็คือไม่เอาไส้กรอกจริงๆขอเปลี่ยนเป็นเห็ด
ไม่กินใช่ก็คือไม่กินพวกอาหารแปรรูปพอรู้สึกว่าอาหารแปรรูปอ่ะมันก็เป็นพวกพลาสติกพวกอะไรที่มันแบบ
อืม แล้วก็สารนู่นนี่นั่น
ใช่สารพวกนี้นั่นเราก็เลยรู้สึกว่าเออตรงเนี้ยเราต้องถามตัวเองว่าการกินเนี่ยการที่เราจะ waste calorie อ่ะเรา waste ไปมันคุ้มไหมกับสิ่งที่เราเอาเข้าปาก
อืม จริง นอกจากเรื่องกินอ่ะพี่ปาดูแลเรื่องอื่นไหมออกกำลังกายเราจัด routine ตัวเองยังไงบ้างแล้วเป็นคนออกกำลังกายมาตลอดไหมเพราะว่าหุ่นเป๊ะมาก
จริงๆอะออกกำลังกายมาตลอด แต่ก็ผิดผิดถูกถูกมันยังไม่ได้รู้ type ของ body ของเราว่าจริง ๆ แล้วอะ body ของเรามันถูกกับอะไร
อืม
พี่รู้สึกว่าบางทีอะเราไปก๊อปปี้คนอื่นเราไปดูว่าเอ้ยคนนั้นทำอันนี้ดี เราต้องดูด้วยว่าร่างกายของเราอะมันเป็นยังไงมันไหวไหม
อืม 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 อืม
อย่างร่างกายพี่อาจจะชอบบาดเจ็บบ่อยพี่ก็จะเลือกที่มันเป็นพวก
อืม
low intention มากกว่า
อืมอืม
เราจะไม่ค่อยไปอะไรที่มันแบบรุนแรงมาก เพราะว่าชอบเจ็บหลังล่าง ชอบมีบาดเจ็บนิด
อ๋อแนวไหนคะแบบโยคะพิลาทิสอย่างนี้เหรอ
พิลาทิสชอบมาก แล้วก็จะเป็นพวกแบบเดินในยิมบ้าง แล้วก็มีweight training บ้าง แต่ส่วนใหญ่พิลาทิสจะ
อืม ไม่แบบว่า contact sport แบบหนักๆไม่เอาเนาะ
หนักที่สุดจะเป็น padel ตี padel อันนั้นอะเป็นกีฬาสำหรับให้ความ
อ่า
joy ของชีวิตไม่ได้เน้นว่าเราจะผอมหรือว่าอะไรมาก
อืม เป็นแบบว่ากีฬาคู่กีฬาทีมอะไรอย่างงี้
ใช่ มันเป็นกีฬาของสำหรับพี่มันมีหลายอย่าง กีฬาที่ผ่อนคลาย กีฬาที่ทำให้ร่างกายมันยืดเหยียด อย่างพิลาทิสถ้าสมมติว่าพี่รู้สึกว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมพี่จะเลือกไปเล่นพิลาทิสเพื่อให้ร่างกายมันมีการแบบยืดหดเนาะ
อืม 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 อื มอืม
แต่ถ้าสมมติว่าตอนไหนที่รู้สึก burnout รู้สึกว่าแบบอยาก release energy ไปเล่น padel
อื
คือเหมือนเราเลือกให้มันถูกกับ
ม
mood กับ body ของเรา
จริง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 ๆอันนี้เป็น skill ที่สำคัญนะที่เราจะเลือกสิ่งที่มันตอบโจทย์ร่างกายเราในตอนนั้นเหมือนมนเหมือนกันแบบว่าช่วงที่ทำงานหนักมากๆอ่ะไป
อืม
weight หนักๆไม่ไหวนะไป CrossFit ไม่ไหวคือเมื่อก่อนนี้ต้อง CrossFit อย่างเดียวเพราะว่าฉัน energy เยอะมากฉันต้องเอา energy ออก
ใช่ไหมอยากออก
เออแต่ว่าช่วงที่เราแบบเรารู้ตัวเลยอะว่าแบบโอ้โหทำงานเยอะช่วงนี้โยคะแล้วกัน
ใช
อ๋อ
่ คือสุดท้ายแล้วมันต้องถามเราด้วยว่าเรามัน stress body เราเยอะขึ้นไหม คือถ้าสมมติว่าเราทำกิจกรรมบางอย่าง มันทำให้ร่างกายเราเครียดหนักขึ้นกว่าเดิม
อืมจริงจริงจริงแล้วอะไรสำคัญกับเราตอนนี้ในวัยที่ใกล้40ในการที่แบบจะโอเคกับตัวเอง
ความสงบ
อื
พี่รู้สึกว่าความสงบเป็นสิ่งที่หายากมากในสังคมตอนนี้ ด้วยความเป็นเราทำงานสายเนี้ยเนาะเราต้องเจอคนเยอะแยะมากมายต้องคุยกับคนคุยกับลูกค้า สิ่งที่เราหายากมากคือความสงบ
อืมอืม
ช่วงไหนที่พี่รู้สึกว่าร่างกายมันไม่ค่อยดีและจิตใจมันบอบบางแล้วก็จะ หนีไปทริปคนเดียวบ้างไปหาความสงบให้ตัวเอง
อื ม
ความสงบที่ตอนเนี้ยหาง่ายๆเลยคือที่บ้าน
อืม
ตื่นมาแล้วก็คือเก็บที่นอนไม่จับโทรศัพท์ลงไปที่สวน คือโชคดีที่ที่บ้านมีสวนทำชาการทำชาการกรองชาการรอชาให้มันเรารู้สึกว่ามันคือความสงบ
มันคือการแบบกลับมาอยู่กับตัวเองด้วยเนาะคือโมรู้สึกว่าหนึ่งคือเราไปบังคับให้คนอื่นมาสงบกับเราไม่ได้
อืม
บางอย่างอะถ้าเกิดเรา control ไม่ได้อะเราเลือก control ในสิ่งที่เรา control ได้คือตัวเราเอง
ใช่
วิธีที่เราจะใช้เวลาส่วนตัวเอ้ยเราทำยังไงแล้วมันฮีลใจเรา อย่างที่พี่ปาบอกอะบางทีเราจะไป
ใช่
solo trip มันไม่ได้จะไปได้ทุกเดือนเนาะแต่ว่าเฮ้ยระหว่างที่ฉันจะไป
ใช่
solo trip หรือว่าไปจัดการใจตัวเองด้วยวิธีที่มันแบบอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอะ
อืม
ระหว่างช่วงเวลานั้นอะเราควรที่จะทำยังไงที่ฮีลใจตัวเองได้บ้างอย่างที่พี่ปาบอกอะมนก็ทำเหมือนกันนะแบบตื่นเช้าแล้วมาอยู่เงียบๆกับตัวเองอะเออ
ใช่ ซึ่งเราลืมว่าตรงเนี้ยมันคือ therapy
อืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อยู่ใกล้เรามากแต่เราชอบมองข้ามมันไปคืออย่างนี้ยแหละ
อืม
ตื่นเช้ามาความสงบเข้าตัวเองก่อนเอาสักแบบ15นาทีก็ได้20นาทีก็ได้เดี๋ยวนี้บอกกับตัวเองว่าปกติเราตื่นมาเราจะยื่นไปหยิบโทรศัพท์มาเช็คเลยตอนนี้เรารู้สึกว่าอะไรมันจะสำคัญขนาดที่เราต้องเช็ค first thing in the morning วะ
อืม
คือถ้ามันไม่มี emergency ว่าใครต้องเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยมันจำเป็นขนาดนั้นไหมที่เราต้องดูโทรศัพท์อย่างแรกในตอนเช้า
อ่า อ่า ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับความสงบของฉัน
จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้แบบเลี้ยงแมวอยู่กับแมวคือมารู้สึกอ้าวนี่คือความสุขนี่หว่า
<laughs> Protect your peace อ๋อ อืม
สมัยก่อนนะ20 30นะจะชอบไปที่ที่คนเยอะๆ
เออ
จะรู้สึกว่าฉันต้องการ energy จากคนนั้นคนนี้ตอนนี้
เป็น introvert หรือ extrovert
พี่รู้สึกว่าพี่เป็นทั้งสองอย่างว่ะ
ambivert
พี่รู้สึกว่า
แล้วแต่ช่วงเวลา
แล้วแต่ช่วงเวลาใช่แล้วแต่ช่วงเวลาจริง
อ่า อย่างที่พี่ปาบอกเมื่อกี้เนาะว่าแบบ สมัยก่อนจะชอบแบบไปรับ energy จากคนอื่นแล้วมันก็เลยแบบทำให้มนนึกถึงเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือแบบว่าพี่ปาพูดถึงเรื่องเลิกดื่มแอลกอฮอล์อยากให้แชร์เรื่องนี้หน่อยว่าทำไมถึงเลิกแล้วพอเลิกแล้วแบบมันชีวิตมันเป็นยังไง
ๆอืม ใช่ โอ้ชีวิตเปลี่ยนมากนะตั้งแต่เลิกแอลกอฮอล์ถ้าคนที่รู้จักพี่ดีๆอ่ะจะรู้ว่าพี่เป็นสายปาร์ตี้แล้วเป็นคนกินเหล้าจัด
เออ อื
มากๆเรียกว่าติดเลยก็ได้แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์หนึ่งตุลาคมปีที่แล้วที่พี่ไปออสเตรเลียเพื่อจะไปรับลูกเพื่อนกลับมาที่เมืองไทยแล้วทีเนี้ยก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วก็
ม อืม อืม
black out
อืมก็คือวาร์ปไปเลย
แล้วก็ว้าไปเลยแล้วก็แฟนพี่ก็พยายามติดต่อก็ติดต่อไม่ได้แล้วก็ตื่นเช้ามาพี่ก็ไปโกหกแฟนว่าแบบอุ๊ยเมื่อคืนฉันนอนหลับไปก่อนแต่ว่าจริงๆแล้วคุยกับแฟนไปแล้ว
อืม
anyway เขาก็พูดกับเราว่าเอาจริงๆนะเขาอะ กลัวกลัวชีวิตเรา เขารู้สึกว่าชีวิตเราที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันน่ากลัวนะ
อืม
อันนี้เตือนในฐานะ
มันเสี่ยงหรือว่ามันยังไง
มันเสี่ยงทั้งอ่ะ you black out you อายุแบบ 37 แล้วอ่ะ you ยังทำตัวแบบนี้ แล้ว you อ่ะ offer ว่าจะไปรับลูกเพื่อนกลับมา แต่ you ไป black out คือ you คิดว่า you สามารถจะทำหน้าที่ไปรับลูกใครกลับมาได้เหรอถ้า you ยังทำตัวแบบนี้
โอ้ยแฟนเรียกสติสุดแต่ก็แรงนะ
แรงแต่ว่าถามว่าพี่ได้สติเลยไหมได้สติเลยนะแล้วเราก็รู้ว่าเออเราทำอะไรอยู่วะ
อืม อืม
คือเรามาถามตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
อืม
แล้วเราก็ได้คำตอบว่าโอเค เราต้องรู้จักตัวเองดีก่อน พี่รู้ว่าพี่อะ
อืม
control ไม่ได้
อื
เรามีหนึ่งเราต้องมีสองพี่อะเคยผูกความสุขไว้กับแอลกอฮอล์
ม อื
คิดว่าการที่เราดื่มแล้วมันจะทำให้เรามีความสุข
ม ถ้าไม่ดื่มไม่สนุก
ถ้าไม่ดื่มไม่สนุก
อืม
ถ้าไม่ดื่มจะคุยกับคนไม่ได้ถ้าไม่ดื่มจะเข้าสังคมไม่เป็น
อืม
แล้วแฟนก็ถามพี่ว่าถามจริงๆเถอะ you มีปัญหาเรื่องนี้ด้วยเหรอ you พูดมากจะตายเออ
จริงแล้วงานเรามันออกอีเวนต์แบบเกือบจะทุกวัน
ปกตินะถ้าพี่ไปอีเวนต์นะ
อืม
พี่ต้องเล็งอย่างแรกเลยอะคือบาร์
อืม
งานนี้เสิร์ฟเหล้าหรือเปล่า แล้วเราก็จะรีบวิ่งเข้าไปหาเหล้าเลย เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าการที่เราจะมีใช่
comfort
มันคือ comfort zone ของพี่เลย
อืมอืม
แต่แฟนก็บอกว่า you มันนั่งคิดใหม่นะลองทบทวนว่าในชีวิต you อะที่ผ่านมามันคือเหล้าจริง ๆ หรือเปล่าที่เป็นการทำให้
อืม
you แบบเป็นคนแบบเออ
เข้ากับคนอื่นได้
ตอนหลังพี่ก็ไม่เราค่อยๆ detach ความคิดที่เราเคยมีกับเหล้าก่อน
อืม
mindset เราเปลี่ยนก่อนว่าเรา detach ว่าเหล้าไม่ได้เท่ากับความสุขเหล้าไม่ได้เท่ากับ
อืม
you จะเป็น friendly ได้ก็ต่อเมื่อกินเหล้า
อืมอืมอืม
ค่อยๆ detach แล้วก็เหมือนกับการที่เราไม่เอาความสุขไปผูกกับใครอะเราก็ต้องไม่เอาความสุขไปผูกกับเหล้าหรือสิ่งของ
อื
ใช่ไหม
มโหแล้วมันยากไหมคะตอนที่เลิก
ตอนแรกโอ้ยอะตอนแรกอะยากมากเดือนแรกนะ1 เดือนแรกอะยากมากเพราะเรายังต้องออกอีเวนต์
อืม
เรามีวันเกิด
แล้วมันเป็นความเคยชินอะ
ใช่ แต่อันเนี้ยโชคดีมากที่เราพอเราพูดกับทุกคนอะทุกคนเข้าใจเราทุกคนไม่
support
force เรา
อืม
ไม่ได้มีว่าเฮ้ยทำไมหรืออะไรเป็นสังคมที่ดีก็เลยโอเคมันค่อนข้างที่จะแบบทำให้เราก็อยู่ง่ายขึ้นตอนแรก
อืม
ๆ ก็ต้องมีการแบบกินน้ำโซดาผสมกับน้ำหวานก่อน เพื่อที่จะให้มีแบบว่ามีอะไรถือในมือหรืออะไรอย่างเงี้ยมันค่อยๆแบบ habit ค่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตอนแรก ๆ ก็จะแบบรู้สึก
เขินๆอ๋อ
down ๆนิดนึงเพราะว่าเพื่อนคนอื่นเขาเมากันเขาแบบสนุกกัน
อืม
แต่ตอนหลังๆ เราก็รู้สึกว่าเราค่อยๆ ปรับ ค่อยๆสนุกกับเขา
อืม
ค่อยๆ release ตัวเองออกจากการที่ไป detach กับแอลกอฮอล์อะ
อืมอืม
มันทำได้จริงๆนะแล้วพี่คิดว่าถ้าพี่ทำได้อะ คนบนโลกเนี่ยทำได้หมดเว้ย
อืมเพราะว่าเราอยู่ใน environment เดิมๆเนาะแบบว่าจริงๆมันง่ายมากเลยที่เราจะกลับไป loop เดิมแต่นี่พี่ปาเลิกเลิกดื่มเท่าไหร่ละ
เลิกจริงๆอ่ะ9 เดือนแล้ว
โอ้
อีกนิดนึงคลอดแล้วนะ
โห เออ
คือ
เออ
9 เดือนแล้วตอนวันเกิดล่าสุดก็คือตอนเดือนเมษา
อืม
มีการคิดว่าฉลองดีไหมฉลองโดยการที่สักหนึ่งแก้วดีไหมเพื่อเป็นการแบบ
หลุดนะเดี๋ยวหลุด
แล้วแฟนก็ถามว่ามันได้อะไรจากการที่จะดื่มเหล้าแก้วหนึ่งมันจะได้อะไรจากตรงนี้ทั้งที่ you อ่ะ you counting ว่าแบบอันเนี้ยมันจะไม่ดีกว่าหรอถ้า
อื ม
you มี victory ที่แบบ1 ปี
อื
คือถ้าหนึ่ง กินหนึ่งแก้วอยู่ได้อะไรเราก็แบบเออว่ะได้อะไรวะ
ม อืม โอ้ยแฟนดีคือดี
เป็นแฟนแฟนเป็นคนชี้ทางไหม
แฟนคือเรียกสติสุดอะ
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โอเคก็จริง เออแล้วมันก็มีเรื่องศีลห้าที่พี่รู้สึกว่าพี่รักษาแล้วพอมีแอลกอฮอล์เข้ามามันทำให้ศีลพี่หลุด
อื
เออแต่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบอ่ะมันค่อยๆตบเราให้เข้า
ม
loop นิดนึงแล้วพอเราไม่ดื่มแอลกอฮอล์เราไม่เหนื่อย
อืมไม่ออมไม่ออม
ตื่นมาเราไม่อ่อมเรามีกำลังออกกำลังกายที่สำคัญนะมันทำให้พี่เลิกโกหกทุกครั้งที่ดื่มแอลกอฮอล์เวลาตื่นขึ้นมามันจะมี consequence ต้องโกหกแม่โกหกแฟน แล้วมันทำให้เราอะติดการโกหกไปโดยปริยาย
อืม
มันเหมือน white lie อะ
ติดนิสัยติดนิสัย
เออเราชอบแบบนิดๆหน่อยๆเราก็จะแบบว่า
อืม
เราไม่ได้ทำเราอะไรอย่างเงี้ยมันคือ habit ของคนติดเหล้าเว้ย
จริงเหรอ
จริงๆ
อืม
การโกหกมันจะมาพร้อมกันเพราะเราอาจจะทำอะไรที่เราไม่ได้ plan หรือเราไม่ได้ตั้งใจ
แล้วเราก็คิดว่ามันไม่ใช่ตัวเรา
ถูกต้อง
อืม
เราทุกอย่างมันก็จะไป blame ว่าเฮ้ยเป็นเพราะเหล้าจริงๆเป็นเพราะเหล้า
อืมโหอย่างที่พี่ปาเล่ามาก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆการมีแฟนที่ดีมีความสัมพันธ์ที่ดีที่เขา
จริงๆอืม
support ใน decision ของเราเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยเลยอยากชวนพี่ปามาคุยเรื่องแบบความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ที่เราให้ความสำคัญในวัยอายุเท่านี้ที่เรากำลังแบบaging
อืม อ่ะฮะ
เข้าสู่วัย40อะมันต่างจากความสัมพันธ์ที่เราเคยให้เวลาเยอะๆอะในวัยก่อนหน้านี้ยังไงบ้าง
อืม อุ้ยต่างกันเยอะเลยตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่า
อืม
comfort zone ของเราคือใคร life friend ของเรา แล้วก็ life partner ของเราเนาะคือถามว่าเราก็ยังมีการ make friend กับคนอื่น แต่เราก็จะไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะไม่ไปเจ็บไม่ไปผูก
อืม
อารมณ์
อืม
กับความสัมพันธ์นั้นๆแล้วนอกจากคนที่เราแคร์จริงๆสมัยก่อนจะชอบแคร์ว่าคนนั้นคนนี้จะคิดกับเรายังไงหรือว่าเราต้องทำให้เขาชอบเรา
อืม อืมอืมจริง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 
เหมือนทุกคนที่เราเจอเราจะแบบว่า เราอยากให้เขาชอบเราจังแต่เดี๋ยวนี้เรา it's okay ถ้าเขาไม่ชอบเรา it's okay
เอ้ยจริง
เราต้องไม่ force เขาว่าแกต้องชอบฉันสิทำไมแกถึงไม่ชอบฉันทำอะไรให้แก
อ่าอ่า
ไม่จำเป็น
ใช่
let it go let it be
ใช่อันนี้คือสิ่งที่จริงมากในวัย30กว่าคือบางครั้งอ่ะเธอคิดแบบนี้ฉันคิดแบบนี้เราคิดต่างกันเราไม่ต้องเกลียดกันนะเราแค่แบบอ๋อโอเคเธอคิดอย่างนั้นโอเคฉันคิดอย่างนี้
เนาะ ใช่ ใช่ จริงๆเรา respect each other เราให้ space ของกันและกันแล้วเราก็ยังมีความสุขด้วยกันได้
ถูกแล้วก็เรื่องของการแบบ people pleasing เนาะมนว่าแบบเออตอนที่เราเป็นวัยรุ่นหรือว่าเราเพิ่งทำงานอะมันเป็นปกติที่เรารู้สึกว่าเราต้องการความยอมรับจาก
จาก
สังคมที่ทำงานที่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าแบบอายุรุ่นเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบฉันรู้แล้วว่าฉันเป็นใครฉันต้องการอะไร
คนหมู่ใหญ่ใช่ ฉันต้องการใช่ จริง
เออเราทำให้เราแบบ comfortable กับตัวเองมากขึ้น แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของการแบบฮีลใจล่ะในวัยเนี้ยถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์ที่เราผิดหวังเสียใจเราดีลกับตัวเองยังไง
พี่คิดว่านะการคุยกับตัวเอง เป็นอะไรที่เราควรจะฝึก มากกว่าการคุยกับคนอื่น เวลาเราแบบเจ็บหรือเวลาเราเหนื่อยท้ออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะไปคุยกับเพื่อนลองให้เวลากับตัวเองแล้วลองนั่งเงียบๆลองนั่งคุยกับตัวเองดูมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราตกผลึกได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องคุยกับใคร
อืม
พี่รู้สึกว่าบางทีอ่ะการที่พี่ไปปรึกษาเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งไปกันใหญ่เพราะว่าแต่ละคนมันเจอเหตุการณ์ในชีวิตมาไม่เหมือนกันเนาะเราก็เจอมาในแบบของเราเขาก็เจอมาในแบบของเขาบางทีเขาก็อยากจะพูดให้มัน comfort เราอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายถ้าเราฝึกคุยแล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้
อืม
มันจะเป็นอะไรที่แบบดีมากเวลาทุกที่พี่มีปัญหาทุกครั้งที่มีปัญหาพี่จะแยกตัวออกมาก่อน
อืม จริง อืม
ขอแบบอยู่สงบสงบคนเดียวใช้วิจารณญาณของเราค่อยๆไต่ตรองว่าทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนั้นมันเป็นเพราะอะไรเราต้องอย่าใช้อารมณ์ไปยึดติดให้มากเราต้องใช้อะความเป็นจริงของเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืม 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 เห็นด้วยจริงๆมนก็มาสายนี้แล้วแหละสายแบบตกตะกอนกับตัวเองใช้เวลากับตัวเองแล้วแบบค่อยๆแก้ปัญหาเพราะสุดท้ายไม่มีใครแก้ปัญหาให้เราได้ดีเท่ากับตัวเราเอง
เออ เออ เท่ากับตัวเราเองใช่
เราเข้าทางธรรมะได้ไงอะพี่ป่าอยากรู้
หูจริงๆแล้วธรรมะอะมันเป็นสิ่งที่ครอบครัวพี่ปลูกฝังมาคือคุณแม่พี่อ่ะเขาเข้าวัดอยู่แล้วแล้วก็ไปบวชพาพี่เข้าวัดบวชมาตั้งแต่เด็กคือบวชชีเหมือน3 วัน 7 วันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็อยู่กับตรงเนี้ยมาตั้งแต่เด็ก
อื
แต่พอเข้าช่วงที่เราติดเพื่อนติดปาร์ตี้ติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะห่างหายจากตรงนี้ศาสนาเนาะจริงๆมันก็คือ
ม หลุดจากวง
manifest มันคือการ pray ก็คือการ manifest
อืม
พี่คิดว่ามันคือหลักเหมือนพระพุทธศาสนาก็คือมีความวิทยาศาสตร์
ใกล้เคียงระดับ
เออเพราะฉะนั้นนะการ meditate การ pray การอะไรเงี้ยมันก็คือเนี่ยแหละวิทยาศาสตร์การทำอะไรแบบเนี้ย
อืม
มันทำให้พี่รู้สึกว่ามันดึงสติเข้าตัวได้ง่ายขึ้นมันเป็นอย่างการสวดมนต์เมื่อกี้คุยกับน้องมนต์เนาะว่าการสวดมนต์อ่ะมันเป็น bridging ของการที่เราจะมานั่ง meditate
อืม
เหมือนก่อนเราจะมานั่งสมาธิอ่ะบางทีจิตใจเราวุ่นวายมากแล้วพอเรานั่งอ่ะเราแบบมันเตลิดเปิดเปิงอ่ะแต่พอเราได้หยุด
อืม
เราสวดมนต์ก่อนมันค่อยๆดึงสติกลับมาแล้วพอเราสวดสักพักหนึ่งปุ๊บสติเรามาเรานิ่งเรานั่งสมาธิ
อืม
อุ๊ยมัน powerful นะ
อืมอ่ะไหนๆก็เข้าเรื่องนี้แล้วอยากรู้ว่าสำหรับคนที่แบบอยากเริ่มสวดมนต์มี resource ให้ไปไหมว่าเฮ้ยเธอไปเว็บนี้หรือเธอไปฟังที่นี่หรือว่ามีบทสวดอะไรที่แนะนำอ่ะเออ
จริงๆแล้วว่าเป็น basic บทสวดเลยก็คือเนี่ยพี่กับเนะเพิ่งทำ
อืมอืม
บทสวดมนต์คือเนะเป็น artist ใช่ปะเขาวาดหนังสือสวดมนต์เอง
อ่าอ่า อุ้ยเหรอ
แล้วเดี๋ยวส่งไฟล์ให้น้องมน
อุ้ย
แล้วก็คือแบบเป็นบทสวดแบบ in general อย่างเงี้ยแหละแล้วก็มีบทชินบัญช
ขอบคุณค่ะ อ่า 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 อ่า
รมีคำแปลด้วยแล้วก็ตัวใหญ่
อืม
คือชอบมากตรงที่เป็นตัวใหญ่
เออเลิศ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 เออ
ใช่ก็คือลอง basic ก่อนไม่ต้อง force ตัวเองไม่ต้องสวดยาวถ้ารู้สึกว่าเราสวด15นาทีเรารู้สึกแบบโอ้ยสวดแค่วันเดียวฉันไม่สวดแล้วพรุ่งเนี้ยเราก็อาจจะสวดบทสั้นๆ
อืมอืมซอยย่อย
เอาอะไรที่ทำแล้วตัวเองสามารถทำได้
อืมสบายสบายไม่ฝืนอืม
บ่อยๆสบายๆเออค่อยๆทำไปแล้วก็ค่อยๆเพิ่มทีละนิด
อืมพี่ปามี role model ในการ aging gracefully ไหม
หุยจริงๆ role model เยอะมากเพราะเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงเราอ่ะก็คือทุกคน take care ตัวเองหมดเลย
อืมอืม
อ่ะพี่อุ้มลักขณาพี่เนยโชติกาอะไรเงี้ยพี่ก็จะมี
อื ม
role model ที่เป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่น40 up อะเนาะที่เราเห็นเขาว่าเขาแต่จริงๆแล้วอ่ะเด็กๆอ่ะก็เป็น role model พี่เหมือนกัน
อืม
คือเรารู้สึกว่าสมัยก่อนที่เราอายุ20-30อะกว่าเราจะรู้จักคำว่า self care อะมันไม่ง่ายเหมือนเดี๋ยว
อืม อืม
นี้ไม่แพลตฟอร์มให้เราดูเยอะเราด้วยความที่สังคมเดี๋ยวนี้มันวุ่นวายมากๆคนก็จะกลับมาให้ความสำคัญของเรื่องความสงบ self care นู่นนี่นั่นอะ
อืม
อย่างเด็กๆอย่างพี่ดูน้องมนต์อย่างเงี้ยก็เป็น inspiration พี่คือไอดอลอะจริงๆแล้วอะมันมาจากหลายทางนะอาจจะคนนี้คนนี้เขาเก่งด้านนี้เราก็จับมาตรงเนี้ยอันเนี้ยอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเรียนจากน้องมนก็คือเรื่องเงิน
อืม อืม อืมได้เลย
เออ
เรื่องเงินชอบคุยอยู่แล้ว
ใช่เรื่องเงินอันเนี้ยพี่ต้องเรียนจากน้องมน
อ่า ใครใครอยากเห็นเราสองคนโคจรกลับมาเจอกันอีกคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง <laughs> อ่ะอยากจะแชร์ role model ในการ aging gracefully ของมนเองนะ
ค่ะ
ในเมืองไทยของมนมีสองคน
เออ
มนชอบพี่แอนพี่แอนทองประสม
โอ้พี่แอน
คือของพี่แอนทองประสมเนี่ยเป็น
อุ้ย
role model ในการ aging แบบ healthy
จริง
คือพี่แอนเนี่ยออกกำลังกายแบบหลายแขนงมากแล้วเขาดูจริงจังกับการออกกำลังกายมาก
ๆใช่
แล้วอย่างที่สองก็คือมนว่าเขาวางตัวแบบดีอ่ะคือมนว่าการ
ดี
aging gracefully มันไม่ใช่เรื่องของแค่ภายนอกเท่านั้นแต่มันคือ
อืม
inner อะว่า
จริง
เฮ้ยคุณเดินอะแล้วคุณดูมีเสน่ห์อยู่ไหมคุณยังรู้สึกรักตัวเองอยู่ไหมคุณมีความรู้มี wisdom มากขึ้นไหมเพราะว่าจริงๆอะอายุมันมากับ
เออ
wisdom นะเพราะว่าพอเราใช้ชีวิตไปอะเราจะเริ่มตกตะกอนกับตัวเองในหลายเรื่องมากๆแล้วพี่แอนอะคือแค่เขาเดินอะเราก็รู้สึกว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้คือแบบ
จริง ใช่เขาสง่า
of wisdom ใช่คำว่าสง่าคำนี้เลยคือแบบไม่ว่าเขาจะใส่ชุดออกงานชุดออกกำลังกายชุดอะไรคือแบบเป๊ะมากอ่ะเอออีกคนนึงก็คือพี่จอยลิลานีพี่จอยลิลานีเนี่ยคือ
ใช่ เป๊ะมาก โอ้พี่จอยนี้ด้วย
เป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนเขาดูแบบเรียบง่ายมากๆคือเขาอะทำงานแสดงมาอยู่ในวงการมาตั้งนานแล้วอะหลายคนอะก็จะมีความแบบฟู่ฟ้าเนาะแต่พี่จอยเนี่ยเขาดูเป็นผู้หญิงที่
เป็น
simple มากๆแต่เขามีงานตลอดนะถ้าสังเกตอะ
อ่า
เราอะชอบเขาจนขนาดว่าแบบไปดูบทสัมภาษณ์เขารายการนู้นรายการนี้ใช่ป่ะแล้วเขาอะวางแผนการเงิน
โอ้
ลงทุนอสังหาอะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งชอบเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละผู้หญิงที่ฉันอยากจะเป็น
ตรง ที่ เอ
คือแบบเขา
อ
happy กับตัวเอง happy กับครอบครัวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
อ่าฮะ
ปลูกผักสวนครัวในบ้าน
แต่เขาก็ยังมีแผนการเงินที่รองรับ
สุดๆโควิดซื้อคอนโดเพิ่ม
อุ้ย
นี่แหละผู้หญิงที่ฉันอยากจะเป็นตอนที่ฉันโตขึ้น
เป็นได้เลยนะเป็นได้เลยนะเพราะว่านี่มีการวางแผนมาตั้งแต่เด็ก
สุดๆคือเรารู้สึกว่าแบบชีวิตที่ happy ชีวิตที่มั่นคงชีวิตที่เราจะใช้อย่างมั่นใจอ่ะมันคือชีวิตที่เรารู้สึกว่าฉันวางแผน
จริง
ให้ตัวเองแล้วในอนาคตเนาะก็นั่นแหละภาค2ใครอยากดูมนกับพี่ปาวางแผนเรื่องการเงิน
จริง การเงิน อันนี้จะยากหน่อยนะเพราะว่าอันเนี้ยพี่บอกเลยขอออกตัวเลยว่าเป็นคนที่หวาดกลัว กับการวางแผนชอบใช้เงินมากการใช้เงินคือ skill อันดับหนึ่งแต่การเก็บเงินคือเรารู้สึกว่าเราหนีมาตลอดเมื่อกี้คุยกับน้องมนว่าทำไมไม่รู้แต่ทุกครั้งที่มีคน mention เรื่องเงินอะ เราก็จะหนีเวลาดูคอนเทนต์น้องมนก็ตามอะถ้าเขาพูดอะไม่ได้ลงลึกถ้าเขาพูดแบบ
หนี ผิวเผิน
ผิวๆนะเราก็จะฟังอุ้ยดีดีไอเดียดีแต่พอน้องอะเริ่มพูดอะไรที่มันเป็น detail มากขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะแบบเอ๊ะใช่อันเนี้ยพี่ว่าพี่ปิดกัน
หลักการ ใครอยากดูฉันปลดล็อก
มาไข
การเงินพี่ป้า
อันนี้ก็
กดหนึ่งกดหนึ่ง
นี่ขอไปกดได้ป่ะเพราะว่าอยากดูเหมือนกันอยากรู้เหมือนกัน
ได้เลยเรามาตามดูกันนะว่ามีคอมเมนต์เยอะไหมถ้ามีมากกว่า10คอมเมนต์นะเดี๋ยวเราไปลุยบ้านปลดล็อกการเงินพี่ปากัน
มาค่ะ มาปลดล็อกการเงินแล้วอยากจะดูบ้าน influ สาวที่ของเยอะมากล้นตู้
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะโอเคทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ปามากเลย
ขอบคุณน้องมนค่ะสนุกมากเลยอ่ะ
ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคนหวังว่าจะชอบนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย